มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ